สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาประกาศรับซื้อ เหรียญชนิดราคา10 บาท ในสมัยรัชกาลที่ 9 แบบหมุนเวียนแบบพระเศียรใหญ่นะครับ ให้ราคาแพง เหรียญละ 30,000 บาทเลยทีเดียวนะครับ ก็อยากจะขอให้ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านทุกคน ที่เข้ามารับชมคลิปณตอนนี้ อยากจะขอให้ชมคลิปให้จบด้วยนะครับ จะได้เข้าใจเป็นอย่างดีไม่งงและก็ไม่สับสนนะครับ แน่นอนครับถ้าเป็นเหรียญ10 บาทแบบพระเศียรใหญ่แบบปกติ ที่ไม่ได้มีลักษณะพิเศษอะไรนั้น ผมไม่รับซื้อแน่นอนนะครับ แบบปกติก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ ทางด้านหน้าของเหรียญก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ขอบนะครับ ทางด้านหลังของเหรียญก็จะเป็นแบบนี้นะครับซึ่งเป็นเหรียญแบบปกตินะครับแบบเหรียญตัวอย่างที่ผมนำมาให้ชมนะครับ ยังไม่มีราคาและผมก็ยังไม่รับซื้อนะครับแบบนี้นะครับ แต่ในคลิปนี้ผมจะมารับซื้อแบบแปลกๆนะครับ ที่ไม่เคยได้พบเจอและไม่เคยได้ยินว่ามีแบบนี้ลักษณะแบบนี้ แต่ผมจะลองมาประกาศรับซื้อดูนะครับ เผื่อจะมีใครแอบมีอยู่ ซึ่งแน่นอนครับ บางสิ่งและบางอย่างนั้น ต้องมีการพบเจอเป็นครั้งแรก นะครับ มาลองดูซิว่าเหรียญแบบนี้ จะมีใครพบเจอเป็นครั้งแรกไหมนะครับ มาแล้วก็ขำนะครับ <laughs> เหรียญ10 บาท ถ้าเหรียญแบบปกตินั้นเลข10ไทย จะอยู่ ด้านหน้า คำว่าบาทนะครับ แล้วก็เลข10อาราบิกนั้นจะอยู่ทางด้านหลังของคำว่าบาทนะครับ ถ้าแบบนี้ผมยังไม่รับซื้อนะครับเป็นแบบปกตินะครับ แต่ในคลิปนี้ผมจะมาลองประกาศรับซื้อแบบนี้นะครับ เลข10ไทยนั้น ต้องมาอยู่ทางด้านหลังของคำว่าบาทนะครับและก็ เลข10อาราบิกนั้น ต้องไปอยู่ทางด้านหน้าของคำว่าบาทนะครับงงไหมครับ เลข10ไทยต้องอยู่ด้านหลังคำว่าบาทและเลข10อาราบิก ต้องอยู่ทางด้านหน้าของคำว่าบาทนะครับหากใครมีแบบนี้ ถ้าสภาพใหม่ UNC ผมให้เหรียญละ 30,000 บาทนะครับ แต่ถ้าสภาพ ผ่านใช้ราคาก็จะลดหย่อนลงมาตามสภาพความสวยของเหรียญนะครับ แต่ห้ามไปดัดแปลงมาเด็ดขาดนะครับ ต้องไม่มีรอยดัดแปลงใดๆทั้งสิ้นนะครับ ไม่มีรอยขีดข่วนใดๆทั้งสิ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าผมลองประกาศรับซื้อไปแล้ว ไม่มีใครหาเจอ ผมก็คงจะประกาศครั้งนี้เป็นครั้งเดียวและครั้งสุดท้ายนะครับสำหรับเหรียญที่มีลักษณะแบบนี้นะครับเพราะผมอาจจะได้รู้ แล้วว่าเหรียญแบบนี้ คงไม่มีวันจะเป็นไปได้นะครับ